ผู้บัญชาการทหารบกเยี่ยมหน่วยฝึก ดูเรื่องส่งกำลังบำรุงทหารใหม่ ระบุกองทัพบกปรารถนาดี พร้อมส่งเสริมทหารทุกคน พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ ผู้บัญชาการทหารบก ยังคงใช้เวลาในช่วงเดือนพฤษภาคม ในการตรวจเยี่ยมให้กำลังใจหน่วยฝึกทหารใหม่ โดยได้เดินทางไปเยี่ยมหน่วยฝึกทหารใหม่กองร้อยบริการ และสนับสนุนทั่วไป กรมพลาธิการทหารบก และหน่วยฝึกทหารใหม่ กองพันนักเรียน โรงเรียนขนส่งทหารบก กรมการขนส่งทหารบก จังหวัดนนทบุรี ซึ่งทั้งสองหน่วยนี้นับเป็นหน่วยฝึกที่จัดตั้งขึ้นใหม่ในปีนี้ และเนื่องจากเป็นหน่วยฝึกทหารใหม่ในกรมฝ่ายกิจการพิเศษ ที่รับผิดชอบด้านการจัดหาสิ่งอุปกรณ์ให้กับกองทัพบก ผู้บัญชาการทหารบกจึงได้ให้ความสำคัญในการตรวจดูคุณภาพของสิ่งของ เครื่องใช้ เครื่องแบบ เครื่องแต่งกายของทหารกองประจำการ รวมทั้งได้เยี่ยมชมการส่งสิ่งอุปกรณ์สำหรับทหารกองประจำการ ไปยังหน่วยทหารทั่วประเทศ ผ่านระบบการขนส่งโดยบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด ซึ่งได้ดำเนินการร่วมกับกองทัพบก มาตั้งแต่ปี 2564 ในการขนส่งสิ่งของและเอกสารทางด้านธุรการไปยังหน่วยทหารทั่วประเทศ การตรวจเยี่ยมในครั้งนี้ ผู้บัญชาการทหารบกได้กล่าวว่า กองทัพบกมีความปรารถนาดีและขอบคุณทหารใหม่ ที่เสียสละเข้ามาทำหน้าที่เยี่ยงชายชาติทหาร ขอให้ตั้งใจฝึก แม้จะเป็นระยะเวลาอันสั้น ขอให้อดทน ปรับตัวอยู่ในกรอบระเบียบวินัย เมื่อผ่านการฝึกไปแล้วก็จะกลายเป็นความประทับใจ และเป็นสิ่งที่พิสูจน์ในตัวเรา ในการเป็นพลเมืองที่สมบูรณ์แบบ เป็นที่พึ่งพาของครอบครัว หากมีปัญหาหรือมีความจำเป็นใดๆ ทั้งด้านการศึกษาหรือด้านครอบครัว ให้แจ้งครูฝึก พร้อมยินดีช่วยเหลือ News24 นิราชทิพย์ศรีรายงาน